สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแกะอีก เช่นเคยนะคะ ในหน่วยที่ ยี่สิบ นะคะ เมื่อฉันรักโลกนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เมื่อฉันรักโลก อ่า เมื่อฉันรักโลกนะคะ หน่วยที่ ยี่สิบ นะคะ เรื่องที่สี่ เรื่องอะไรคะ เรื่องที่สี่ น้ำท่วมนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า วันนี้เรามาพบกันในวันที่ เท่าไหร่คะ วันที่เก้านะคะ วันพฤหัสบดีที่เก้านะคะ เดือนธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า สำหรับนะคะ วันนี้คุณครูแกะจะพาเด็กๆไปดูนะคะว่า น้ำท่วมจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่า เราไปดูกันเลยนะคะว่า น้ำท่วมจะเป็นอย่างไรนะคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าสาเหตุของการเกิดน้ำท่วม เกิดจากอะไรนะ เด็กๆจะตอบครูแกะได้ไหมเอ่ย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ อ่า อยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้ไปดูนะคะว่าสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมมาจากอะไรนะคะ อ่า ปิ๊งปิ๊ง โอ้โห รูปแรกอะไรคะ รูปแรกเป็นรูปป่าไม้ใช่ไหมคะ เป็นรูปป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆใช่ไหมคะ อ่า มีทั้งป่า มีทั้งต้นไม้ มีสัตว์เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า และเมื่อมีคนมาตัดต้นไม้นะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปถ้ามีคนมาตัดต้นไม้นะคะ ถ้ามีคนมาตัดต้นไม้ของเราใช่ไหมคะ อ่า มีคนไปตัดต้นไม้ใช่ไหมคะ เอาไปทำ ฟืน ทำบ้านเรือน ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเยอะแยะ นะคะ อย่างนี้จะทำให้เกิดอะไรคะ จะทำให้เกิดเป็นอะไรคะ มีคนมาตัดไม้ เอาไปทำอะไรต่างๆนะคะ จะทำให้เกิดอะไรลูก ทำให้เกิดเป็นอะไรคะ ภูเขาหัวโล้นนั่นเองนะคะ อ่า จะทำให้เกิดภูเขาหัวโล้นใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เกิดเป็นภูเขาหัวโล้นนะคะ เมื่อภูเขาของเราหัวโล้นปุ๊บ แล้วจะเกิดอะไรตามมาอีกคะ จะมีอะไรคะ จะมีฝนตกหนักลงมาใช่ไหมคะ พอฝนตกหนักลงมาเรื่อยๆ จะทำให้เกิดอะไรคะเด็กๆ โอ้โอ จะทำให้เกิดอะไรคะ จะทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปค่ะ ต่อไปครูแกจะพาเด็กๆมาอ่าน คำอ่านสระอูนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ คำแรกก็คืออะไรคะ อ่า คำแรกอะไรคืออะไรคะเด็กๆ อ่า รูปูใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆคะ รอเรือกับลอลิงอ่านออกเสียงต่างกันนะคะ อ่า รอเรือเราจะกกลิ้นใช่ไหมคะ ส่วนลอลิงเราไม่กกลิ้นนะคะ เด็กๆมาดูคำแรกกันเลยค่ะ อ่า คำแรกรูปูใช่ไหมคะ อ่า รูปูนะคะ ก็จะอ่านว่า รออูรู ปออูปู รออูรู ปออูปู รูปูนะคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ อ่า มาดูคำต่อไปค่ะ คำต่อไปอะไรคะ ภูเขาใช่ไหมคะ อ่า ภูเขาก็จะอ่านออกเสียงว่า พออูภู ขอเอาเขา พออูภู ขอเอาเขา ภูเขานั่นเองนะคะ อ่า คำต่อไปค่ะ ดูงู อ่า ดูงูอ่านออกเสียงว่า ดออูดู งออูงู ดออูดู งออูงู ดูงูนะคะ อ่า คำต่อไปค่ะ อะไรคะ ปูนานะคะ เออ คำนี้อ่านว่าปูนานะคะ จะอ่านออกเสียงสระอูว่า ปออูปู นออานา ปออูปู นออานา ปูนานั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูมีกิจกรรมหรือว่าใบงานมาให้เด็กทำนะคะ อ่า เด็กๆก็ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมแล้วก็ อะไรคะ คำอ่านสระอูมาแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมา ทำกิจกรรมใบงานนะคะใบงานชุดบันทึกร่องรอยนะคะจะอยู่ในหน้าสี่สิบหกนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนอักษร A ถึงอักษร E นะคะที่อยู่ในภาพลงในผังไล่เลียงนะคะเพื่อเรียงลำดับการเกิดน้ำท่วมนะคะเด็กๆก็ดูภาพนะคะ ดูภาพนะคะเขาให้เขียนอักษร A นะคะถึงอักษร E นะคะเรียงลำดับนะคะการเกิดน้ำท่วมเด็กๆก็ดูภาพดีนะคะว่าภาพไหนจะเป็นภาพแรกนะคะ อักษร A ลงไปนะคะอักษร A B C D นะคะ แล้วก็ E นะคะมีอยู่ห้าภาพนะคะเด็กๆก็ดู ภาพนะคะแล้วก็เขียน เป็น แผนผังใน ผังไล่เรียงนะคะเพื่อเรียงลำดับการเกิดน้ำท่วมนะคะอ่าต่อไปค่ะใบงานต่อไปนะคะ ใบงานชุดเสริมทักษะ อยู่ในหน้าสี่สิบสี่นะคะอ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะช่วยน้องมาลีทำการบ้านนะคะแล้วก็ทบทวนเรื่องการเกิดน้ำท่วมและการป้องกันน้ำท่วมโดยเขียนคำสระอู ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์นะคะอ่าทีนี้เด็กก็มาดูนะคะภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ อ่าเป็นภาพ อะไรคะปูใช่ไหมจะมีภาพปูกับรูใช่ไหมคะอ่าคำที่อ่านออกเสียงสระอูภาพแรกก็คือ รออูรูนะคะรอเรือต้องกกลิ้นนะคะรออูดูนะคะอ่ารออูรูนะคะคำแรกจะเป็นรูปูนะคะเด็กๆก็เขียนปอปลาสระอูตามหลังคำว่ารูนะคะอ่าส่วนคำถัดไปก็จะเป็นคำว่าภูเขานะลูกอ่าคำต่อไปก็เป็นดูงูแล้วก็ปูนานะคะจะมีคำให้ฝึกอ่านแล้วก็ให้เด็กๆนำไปเขียนนะคะอยู่ข้างล่างนะคะจะมีคำว่าดูปู รูปูอ่าคำแรกนะคะจะเป็นอ่าขออภัยค่ะคำแรกก็จะเป็นคำว่าดูงู คำที่สองก็จะเป็นคำว่ารูปูนะคะอ่าภูเขาปูนานะคะเด็กๆก็เอาสี่คำนี้นะคะไปเขียนใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะอ่า นี้นะคะอ่าใบงานต่อไปนะคะเป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะหน้าหกสิบหกนะคะอ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆประดิษฐ์นะคะรอเรือลำน้อยตามขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะเด็กๆก็ประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์ รอเรือลำน้อยๆตามขั้นตอนนะคะมีสี่ขั้นตอนนะคะเด็กๆก็ประดิษฐ์ตามขั้นตอนที่เขา พา ทำในนี้นะคะอ่าเขาจะมีขั้นตอนให้เด็กทำอยู่นะคะอ่าทีนี้ครูแกะก็จะฝากเด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะอ่าฝากเด็กๆไปทำเป็นการบ้านอ่าเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลสองของเรานะคะหรือว่าใครไม่สะดวกส่งในไลน์กลุ่มก็ส่งในไลน์ส่วนตัวของครูแกะก็ได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะคุณครูอยากจะฝากให้เด็กดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะเรามาพบกันอีกทีในวันจันทร์ที่สิบสามธันวานะคะคุณครูจะเปิดเทอมวันที่สิบสามนะคะอ่าเราพบกันวันที่สิบสามนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย